เฮ้ยไม่พอแล้วอ่ะ เก็บ ครับวันนี้ เรา จะไป กิน หมูกระทะ ที่บ้านน้ำเราไปกินสเต็กนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอยู่นะฮะ ไม่ต้องไปอาบน้ำกันนะครับ เราขอเปิดไฟก่อนแป๊บนึง เราไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ตัดไปบ้านน้ำเลยครับ นี่ครับก่อน มาถึงแล้ว
ถ้าอยู่กับเพื่อนน่ะ
น้ำมันทำผมดำหน้ามันไม่สวยเลย
ผมมันไม่ได้ดำ
ไม่ดำ
มันไม่ได้ทำสี ก็ใส่มาให้ดู
หน้ามันไม่สวยเลยอ่ะผมมันไม่ตรง
เมื่อกี้สำลักเลย ไอติม
ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวจังเลยค่ะ
ปงลังปงลังปง
เลยอุ้ย ไปฉีกฝั่งที่มันมีข้าวอยู่ใช่ไหมดีไม่หก เนี่ยทุกคน เรากินไอติมนะก่อนที่จะกินข้าว นี่คือข้าวมันไก่ครับ น้ำจิ้มเราจะอยู่นี่ นะครับ อันนี้เราอยู่นะร้านสเต็กนะครับ แล้วก็เอาหมูกระทะมาด้วย นะครับ ร้านชื่ออะไรนะ น้ำร้านชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าไม่ต้องมา
เอ้า อืม อืม
จริงๆข้าวเหอะจะได้เก็บ
อืมฟังเลย
ลงไม่เฉยไม่ต้องล็อกเราเดี๋ยวนะพี่ก็ล็อกเองนะ
น้ำพี่ไปกี่โมง
เที่ยงคืน นะผมก็ไปแล้ว
นี่แค่1 ชั่วโมงเองนะ เหลือแค่1 ชั่วโมงเองนะ ครับคือตอนนี้เราอันนี้ไปแล้ว ฉีดได้เลย น้ำหอม อือหือ นี่คือเราต้องมาปิดแอร์ด้วย ปิดเรียบร้อย ปิดไฟ ตุ๊ก